อยู่บ่อาวทินมื้อนี้
ฮะ
ฝนสิตกอยู่บ่
อ๋อ พายุเข้าเด้
เจ๊วันไปเพลอ
จ้า เพิ่นไปเพิ่น เจ๊วันก็บ่มีเวียกมีงาน
อันนี้หมากอันนี้ได้กินไหม
ยายวันแล้วยัง
ได้กินไหมอันนี้
ฮะ
ทุกปีได้กินไหม
จักยังว่าบ่ได้หนึ่งเห็นอยู่
ไม่ได้กินเอาลงเลย
ผมก็ว่างั้นแหละ
หรือไม่ได้กินเอาไว้เฮ็ดโฮมบ่
ถ้าเอาไว้ก็เอาไว้ต้นเดียวนี่แหละ ต้นซุ่มนั้นก็สิเอาลงอะนะ
แม่นอยู่ เอาไว้เฮ็ดโฮมเนาะ
เอาไว้เฮ็ดโฮม เพราะว่ากินเนี่ยสองต้นนี่สามต้นนี่
ต้นนี้มันออกอยู่ได้ปีนั้นนะ หน่วยใหญ่ได้
ป้า
มากินสิได้ ค่อยมามันเบิดแล้ว เขาเอาเนาะ ถ้ามันทันก็ไคแน่ดอก มันบ่ได้ทันจักเทื่อแหม
โอ้
ทันอยู่ดอก ทันได้เบิ่งว่าหน่วยมันงามนะ
เออ
<laughs> บัดมาเอาแล้วมันเหี่ยเบิดแล้ว
บัดมาสิกินแล้วหมดแล้วเหรอ
เออ หมากอันนั้นนะเถียงค่อยมันออกทุกต้น หมากม่วงนะ ปีกายนี่ก็ดก ปีนั้นก็ดก บักอันนั้นเอาเมือเบิด บักก๊อบนะ
อ๋อ
มันขนใส่กระสอบเมือบักหำว่า อ๋อ มันก็เลยบอกว่าเอาเมือ เอาไว้ให้แม่กูหน่อยเด้อ
ที่จริงก็เนาะ
มันมาเฮ็ดอันมันเอาเบิดแล้ว ไม้
เอาหมดทุกอย่าง
ไม้ไปสั่งค่อยบักไว้กับบักตุย มันเอาเมือเบิดแล้ว
เพราะว่าของผมทิ้งไว้นี่ผมบ่เอาเมือนะ ผมสิปิดเลย บ่ให้คนนอกเข้ามาเลย
ค่อยว่าปีหน้านะ ค่อยสิปลูกอันนั้นแล้วก็ต่อไปปลูกยางเบิดแล้ว ค่อยก็สิบ่ให้มันมาเฮ็ดแล้วอาทิน ค่อยเบิ่งมันลำบาก ไม้ค่อยเบิดละ
แม่นไม้ทั้งผู้แม่น
ไม้บู่ ไม้ดู่ ไม้แดงเบิดเรียบร้อยแล้วเอา
โอ้ย อย่าเด้อ อีปลาเด้อ จ่งไว้เด้อ
จ่งเพลิมเอาเบิดแล้วไปเบิ่งนะแม่ เป็นเออเติร์ดเบิดแล้ว มันบักเบิดแล้ว
ผมยังปล่อยไว้ได้ อันซุ่มนี้นะ ผมบ่บักบ่หยังเลยนะ
อ้าว บ่บักแล้ว เฮาพัน
เอาไว้ได้
นี่ค่ะ จะไปเบิ่ง เราไปเบิ่งแม่สวนคอยนะ พร้อมระเบิดแล้วได้
ให้เขาเซาเฮ็ดเด้อ
เซาแล้ว ค่อยสิปลูกยางเอาทินเอ้ย
เออ
ปลูกยางไว้ ปีละ เฮาบ่มี เฮาก็ค่อยซื้อไปน่ะนะ
แม่น พอได้อยู่ได้กินอยู่
พอได้อยู่ได้กิน เบิ่งเอาทินปลูก โอ้ อันนี้ไผถางให้เอาทิน เขาบ่ถางเอาอันนี้
โอ้ย ก็มีแต่ผมเลยเฮ็ดน่ะ
โอ้ อันนี้แม่ช่างคือนาเนาะ มองไปเป็นปลาเหล่าบ่คักเลย อันนั้นจะปลูกกล้วยบ่อันนั้นน่ะ โอ้ หลายแล้วสวะกล้วยนั่นนะ เออ แม่นความ ได้การปานน้ำมันนี่เดียวมาเอิดเติดอยู่ ภูเหล็กไฟ มืดพ้นมาแล้วค่ะ นี่นายายพัฒนาเมื่อวานเนี่ย เป็นจังใด เป็นอืดเติดบ่ ข้าวงามแล้ว เขาบอกไม่ให้ต้องใส่ปุ๋ยพอแล้ว ถ้ารอใส่เอาเม็ดมัน ตรงนี้แล้ว ไร่นี้แล้ว มันรกไหม รกก็ช่างมันเถอะ ทางมานู่น น้ำก็ไหลลงตลอด ผักอันนี้มันเป็นผักทุ่งนา ตามทุ่งนา หอยพุ้น แต่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่ ตรวจสอบก่อน นายายนะคะ ข้าวงามแท้พุ นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย แม่แอมบอกว่าไม่ต้องใส่ งามแล้ว รอใส่เอาเม็ดมันเลยป้า เออ ว่าจะรอใส่เอาเม็ดมันแหละ บัดทีนี้ มันจะจอดกันแล้ว พุ ตรงกลางนั้นยังไม่หมดอยู่ หญ้า ตรงนี้ยังนี่ มันไม่งาม ถ้าไม่ได้ถอนออกมันบ่งามเนาะ มันก็ทะลุอยู่ดีแหละ ต้องไปขุดเอานู้น ใครจะขุดเอาอันนี้ โอ้ย ตายแล้วเนาะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ